อุ้ยกัดแล้วทุกคน โอ้ อุ้ย อุ้ยหัก สวัสดีครับพบกับผมช่องบอยกอแก้วนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาตกปลาครับตกปลาช่อนข้างทางนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายสามบ่าย 3 โมงฝนก็เพิ่งตกไปแล้วก็ตอนนี้ยังมีเม็ดปล่อยๆอยู่เลยครับ ก็คือเมื่อเช้าเนี่ยครับผมมาตกไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ได้ประมาณสัก3-4ตัวนะครับ มีไซส์โลประมาณตัวหนึ่งแล้ว 7-8 ขีดอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือคันหักครับเมื่อเช้า โอ้โหหักคามือเลยผมงัดขึ้นนะครับพอปลากินแล้วผมยกขึ้นแล้วมันหักโป้เลยครับ เป็นคันของ Daiwa Blazon นะครับ วันนี้ผมก็เลยเอาชุดสปินนะครับมาตกตอนเย็น ก็เดี๋ยวมาติดตามชมมาดูนะว่าวันนี้ ผมจะได้ปลาเพิ่มอีกไหมช่วงเย็นนะครับไปติดตามมาดู กัดแล้วทุกคน ตัวไม่โตนะครับ กัดไม่โดน เช้าอากาศดีมากครับ เมื่อคืนมันฝนเพิ่งตกไป กัดไม่โดนนะ โดนแล้วเหมือนคายหรือเปล่า กัดละทุกคน โฉบไปแล้ววิ่งละ ดูสายวิ่งครับ ดู วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วผมรอให้เขาหยุดก่อน ถ้าเกิดไม่หยุดเขายังจะไม่คาบเหยื่อนะครับ หยุดละ ถ้าหยุดผมสวนครับ นี่ครับ โอ้ย ไซส์ดีนะครับนี่ ไซส์ดีไซส์ดีฮึบนี่โอ้ยหลุดพอดีโอ้โห หลุดพอดีเลย นี่ครับทุกคนเจอเห็นไหม ไซส์สวยเลยครับ ประมาณสัก เกือบครึ่งโลได้ครับปลา โอ้โหมาเช้าๆครับตอนนี้โอ้โอเค เดี๋ยวไปตามกันต่อครับวันนี้ ผมจะได้ปลาเพิ่มอีกไหม ที่ผมส่งยาวเลยนะเพราะว่า เขาขึ้นมากัดใกล้ใกล้กับ ตะฝั่งครับใกล้กับตะฝั่งแล้วเหมือนเขาจะต้อง รีบกัดครับพอกัดไปแล้วเขาจะต้องวิ่งอ้าวตัวน้อยกัด ทุกคน วิ่งเลยครับ วิ่งเลยครับ วิ่งครับสวน อุ้ยหลุดไหม หลุดไหม หลุดโอ้โห ตัวไม่โตนะครับแต่หลุด โอ้โหกำลังอธิบายเลยว่าเวลาปลามันขึ้นมากัดแบบใกล้ๆตะฝั่งนะครับ เราจะต้องแบบใจเย็นๆนึงนะครับถ้าเกิดเป็นเหยื่ออย่างพวกเหยื่อยางพวกนี้ผมก็จะส่งหน่อย เพราะเหมือนเขาประมาณว่าเหมือนเขารีบกัดแล้วแบบเขายังจะกัดแบบ กัดได้ไม่เต็มที่ครับกัดได้ไม่เต็มปากของเหยื่อ ฉะนั้นแล้วเรา ถ้าส่งได้ก็ส่งนะครับแต่ถ้าเกิดสวะเยอะเราก็ต้องเสี่ยงวัดนะอย่างเมื่อกี้นี้ผม รีบวัดไปหน่อย ไปโอเคครับไม่เป็นไรตามมาต่อ ผมพาทุกคนมาดูร่องนี้ครับ โอ้โหรอยตีนใครเนี่ย ร่องนี้น่ามีตัวมาก เฮ้ย โอ้ทุกคนเห็นไหมกัดไม่โดน ปากยังใหญ่ โอ้โหมันรีบตามมากัดนะครับ โอ้ยผมว่าแล้วร่องนี้มันจะต้องมี โอ้โหผมยืนใกล้ไปหรือเปล่าวะเนี่ย ปลาหมอเหรอขยับ กัดแล้วทุกคน ไม้เมื่อกี้นี้ขยับนะครับไม้นี้กัดเลย ซัดเลย หลุดไหม ไม่หลุดครับนี่ โอ้โห ช่อนปอกนะครับนี่ ตีไม้เมื่อกี้นี้ตีเป็นขยับครับผมคิดว่าเป็นปลาน้อย ใช้ได้เลย โอ้โหเข้าแก้มครับนี่ชั้นป๊อกครับ โอเค หาแล้วครับ แต้มสอง โอ้ โอ้ โห กัดโคตรแรงไปแล้วทุกคนวิ่งแล้วดีนะผมส่งสายทันนะครับ ผมส่งสายทัน อยู่ไหม อยู่ครับอยู่ ผ่านมากับ สวะเลยผมต้องงัดละอุ้ยสวะอุ้ยหัก โอ้โห ขันหัก ทุกคน โอ้โห Daiwa Blazon ครับ เรียบร้อย โอ้โหกำลังตกมันๆเลย โอ้สวยจริงๆ ปาล์มตัวโตครับ งัด ผมว่าจะลากขึ้นเมื่อกี้นี่โอ้โหใจร้อนไปนิดนึง เดี๋ยวเอาปลาให้ดูครับ โอ้โหหักเลย ดิ้นอะไรทั้งนั้นเนี่ย ใหญ่มากครับปลาตัวนี้ นี่ โอ้โหดูครับทุกคนเนี่ย ไซส์แบบ น่าจะโลกว่าครับดู ผมน่าจะลากขึ้นโอ้เสียดายว่าผมไป งัดขึ้นนะนี่หักเลย ดูครับปลาแล้วมันมีผักบุ้งเกาะมาด้วยครับเมื่อกี้นิดนึง เราจะไปซื้อที่ไหนเนี่ย ก็โอเคครับ เรียบร้อยครับ คันหักครับดู Daiwa Blazon นะครับ เป็นความประมาทของผมเองนะครับ ไม่ได้แบบ ไม่ได้เกิดจากการงัดปลาหักอะไรทั้งนั้นเกิดแบบผมใจร้อนไปครับแทนที่จะลากขึ้นนะผมไป ใช้ action คันงัดขึ้นนะครับ แล้วก็ เหมือนว่าตรงนั้นนะมันมี ผักบุ้งเกี่ยวมานิดนึงนะครับ ผมก็เลยแบบโอ้โห หักคามือแล้วเสียดายครับคัน ไม่รู้ว่าจะไปหาซื้อที่ไหนตอนนี้ของก็หาซื้อยากแล้ว ป่ะเดี๋ยวผมคงต้องกลับเลย เดี๋ยวผมต้องไปหาซื้อคันเบ็ดใหม่ก่อน โอเคครับเดี๋ยวผมจะชั่งปลาตัวนี้ให้ดูเพราะปลาตัวเมื่อกี้น่าจะโลกว่าไม่รู้ว่าโลเท่าไหร่ ป่ะ หมดสปูนครับ สาย เฮ้ย เมื่อเช้ามันกัดตรงนี้ไปทีหนึ่งครับเนี่ยตรงนี้ อุ้ยกัดแล้วทุกคน อุ้ยกัดแล้วทุกคน ผมส่งครับผมส่งตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ตีตื้ออยู่พักนึงดูสายวิ่งครับ ตัวนี้ใหญ่จริงครับใหญ่จริง ใหญ่ผมสวนครับโดดอุ้ย อยู่ไหมอยู่ครับ อยู่ ผมปิดเบรกไม่แน่นด้วย ดู อยู่ครับ จะหลุดไหมฮึบโอ้โห มันตีตื้ออยู่ตั้งนาน โอ้โห นี่ครับหมายครับปลามันจะอยู่ในแบบ ในหญ้าครับมันอยู่ฝั่งนู้นนะปลาผมตีเรียกมันนะ ตีเรียกมันอยู่พักหนึ่งอะ น่าจะ10 ไม้ได้ครับ ออกมากัดจนได้ครับโอ้โห เมื่อเช้าผมก็ได้ไซส์นี้ไป2ตัวตัวหนึ่งครับคันหักไปเลย ตอนเย็นมาซ้ำอีกกัดเลยครับ ดูครับทุกคน โอ้โหนี่ครับโลกว่าแน่นอนครับ สุดยอดครับ เมื่อเช้าก็ได้ไปไซส์นี้ประมาณ2ตัววันนี้มาเปิดหัวมาอีก1ตัว แต่เมื่อเช้าคันหักครับ โอเค ดูครับดิ้นใหญ่เลย โอเคครับเดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับทุกคน นี่ครับทุกคน โหน่าจะโลกว่าครับตัวนี้โลกว่าแน่นอน เมื่อเช้าก็ได้ไซส์นี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ประมาณ 7-8 ขีดตัวหนึ่ง นะวันนี้ได้เปิดหัวตอนเย็นมาซ้ำครับได้อีกตัวหนึ่งโอ้โหเปิดหัวมาตัวแรก สวยๆเลยครับไซส์ดู โอเค เดี๋ยวค่อยตามต่อนะว่าวันนี้ผมจะได้ปลาเพิ่มไหม เฮ้ยมีกัดจริงๆว่ะทุกคน ขึ้นไปข้างบนเลย ไปไม่วิ่งว่ะ โอ้โห โหออกมากัดอยู่ในป่าครับป่า เมื่อกี้นี่ผมมันกัดแล้วมันไม่วิ่งนะผมก็ไม่รู้มันอยู่หรือเปล่าก็เลยเสี่ยงวัดดู กัดอีกแล้วกัดอีกทุกคนทีนี้ กัดอีก กัดอีกนี่อยู่ไหม อยู่ดิ อยู่ดิ นี่ครับช่อนป๊อกโอ้โห นี่ครับมันเฝ้ารออยู่ตรงแอ่งนี้เลย ช่อนป๊อกครับไซส์ปลาเค็ม นี่ครับ ช่อนป๊อกน้ำสะอาดมากนะปลาน่ากินมาก ก็ สองแต้มที่2ครับโอเค รอบเย็น ไป เป็นหมายใหม่ครับ ลองดู ตีตามช่องไป กัดแล้วทุกคน ผมเห็นวิ่งไล่มาปุ๊บผมหยุดนะครับแล้วก็กระตุกทีนึง อยู่ไหม อยู่ไหม อยู่นี่ไม้แรกเลยทุกคน โอ้โห ผมเห็นมันออกมาวิ่งออกมาจากป่านะครับ เนี่ยผมตีไปแล้วมันวิ่งมาจากป่าอย่างเงี้ยแล้วผมก็เลยหยุด พอหยุดปุ๊บผมก็ หยุดแล้วก็เคาะทีนึงครับนี่ช่อนป๊อก <laughs> ใส่ปลาเค็ม โอเคครับ เฮ้ยกัด จริงว่ะทุกคนกัดแล้ว โห ที่ตื้ออยู่ตั้งนานนะครับ ไอ้ตื้อโอ้โหทำไมมันกัดแล้วมันคายวะ ปลา กัดแล้วมันคายทุกคนดู ขาขาด โอ้โห กัดไม่เต็มตัวเบ็ดครับ มันกัดแค่ขาไปครับ โหดู Airline โอเคครับ ก็มืดเลยครับวันนี้ พอดีรถพี่ที่ไปด้วยกันนะครับ แกเสียก็เลยต้องยันกลับนะครับ ก็เลยกลับเลย ก็สรุปนะครับ ตอนเช้าได้ประมาณ 4-5 ตัวนะครับ 4-5 ตัวแล้วก็พอดีคันหักนะครับ คันหักก็เลยกลับบ้าน ตอนเย็นผมก็ออกไปอีกซ้ำอีกแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ได้มาอีกประมาณ 3 ตัว 4 ตัวนะครับ สรุปก็ได้ประมาณ 7-8 ตัวนะครับ ก็ พอได้กินนะครับ ก็ยังไงก็ฝากช่องผมไว้ด้วยครับ ช่องบอยแก้ว แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีคลิปทำมาหากินดีให้ดูเรื่อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ